สวัสดีค่ะทุกๆคน น้องเอิญมาเช่นเคย
จริงๆไอ้ไอ้ไอ้อะไรที่มันเป็นนั่นก็คือบริษัทไอ้ตัวนั้นที่มันทำเคลมมา
วันนี้น้องเอิญจะพา ลัดเก้า เป็นพวกเดียวกับแหวนแหวนมากระโดดสูง มันจะกระโดดได้หรือเปล่านะ
เออ
อยากรู้จังเลย
เอ้ยจริง
แล้วแมวอยู่ที่ไหน
ๆเออจริงๆสวนเออจริงๆก็สวนก็สวนพ่อไป
หาสุดขีดกับเหมียวเหมียวตัวน้อย ไปหาแมวกันเถอะค่ะ
เข้าใจเข้าใจชิตตี้เข้าใจ
นี่คือเส้นที่ใช้ล่อแมวนะคะ
เออรู้
โอ้ยนั่นจอมซนของเรา เอาไปล่อมันเลยค่ะ ล่อมันมาแล้วนะคะ
ว่างตอนนี้คือรถกันนะรถนั้นที่หมูไม่ได้ใช้เลยคือ
แต่เราว่าเราจะไม่ล่อมันดีกว่า
ที่รถคืออยู่
อุ้มมันมาเลยนะคะ
ที่ที่จอดไว้เลยตรงเนี้ยพี่จะซี่ก็ใหญ่เลย เพราะบางเอ่อพี่พี่ คือบางทีพี่ไปรับน้องอย่างเงี้ยพี่จอดแป๊บเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงพี่ก็พี่ก็เกรงว่ามันจะจอดลำบากไงพี่ก็เลยไม่ได้ใช้มันเลย
เอ๊บเถอะ เอาละ เอาละ ขอโทษนะคะ มองเห็นไหม เห็นแหวนแหวนไหมคะอุ้ยรัดเก้า โอเค โอเค อ่ะ สายยาง อ้ายน่ารักจัง รัดเก้า กระโดดให้เขาดูหน่อยสิ รัดเก้า เอาละ อุ้ย
มันก็ต้องสตาร์ทไม่ได้เลยแต่กี่ทีก็สตาร์ทไม่ได้จอดไว้เป็นวันแล้วก็สตาร์ทไม่ได้หลายแต่นี้จอดสักสองชั่วโมงมันก็ยัง อืม
เอาขึ้นมาขึ้นมา
เข้าใจ
ขึ้นมา อ่าฮะได้แล้วค่ะ ตบมือให้รัดเก้าหน่อยค่ะสุดเลิฟ
จะเอาเมื่อไหร่อะจะเอาวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวนะคะ อ่ะรัดเก้ารัดเก้า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเป็นวันอังคารใช่ไหม เออได้ได้
โอเค ไปได้แล้วรัดเก้า ต้องขอขอบคุณรัดเก้า มากๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ